สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาลงไฮ่ลงนาครับผม กับบรรยากาศดีๆ หญ้าเขียวขจีครับ มื้อนี้มาใส่ลอบดักปลาหรือคอนโดดักปลา หรืออีกชื่อหนึ่งว่าไอ้โง่ดักปลานะครับเด้อ ผมก็บ่ฮู้ว่าหมานสิหมานบ่หมานครับพี่น้อง มาลองเบิ่งมาลองชมนำกันครับผม มาลุ้นๆ นำกันครับ ไอ้โง่ดักปลา หรือว่าคอนโดดักปลาครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับเด้อ กรมประมงเห็นกรมประมงจับเด้อครับพี่น้อง ใช้ได้เฉพาะพื้นที่ส่วนบุคคลครับผม หรือว่าบ่อปลาเฮาเองครับผม คันไปใช้สาธารณะถูกจับเด้อครับพี่น้อง ติดคุกก็หลายปี ถูกปรับก็หลายพันหลายหมื่นบาทครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่หมานครับ สงสัยสิได้กลับไปจ้ำแจ่วเก่าแล้วครับพี่น้อง เอ้า บ่คือ บ่คือครับ ดักไว้อีกครับ มื้ออื่นจั่งสิมายามใหม่ครับพี่น้อง EP ถัดไปมาลุ้นเบิ่งว่าหม่องเก่ามันสิได้บ่ครับ หาอยู่หากินตามบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง บ่ได้ปลาเฮาก็หากินแนวอื่นครับ เสน่ห์ของอีสานบ้านเฮาสวยงามเสมอครับพี่น้อง หากินตามฤดูกาลครับ มื้ออื่นสิมาถ่ายให้เบิ่งนะครับเด้อ การยามรอบสองมันสิหมานบ่ครับ สิใส่หม่องเก่านี่ล่ะครับพี่น้อง ขออภัยในการแต่งตัวบ่เรียบร้อยเด้อครับเด้อ ใส่เสื้อมาตัวเดียวบ่มีเสื้อเปลี่ยนครับผม ขับมอเตอร์ไซค์มามันสิหนาวครับพี่น้อง ระหว่างทางกลับบ้านก็ไกลเติบอยู่ครับ ประมาณกิโลหนึ่ง 2 กิโลพู้นล่ะครับ คันบ่ได้มื้ออื่นก็สิย้ายหมายไปหม่องกอบัวคือเก่าครับ กอบัวน่าจะได้ปลาหลาย ปลาค่อใหญ่น่าสิหลายครับพี่น้อง ขนาดเฮ็ดดีปานนี้ปลาก็ยังบ่เข้าครับ หรือว่าผมหากินบ่หมานครับพี่น้อง ก็บ่ฮู้คือกัน เอ้า มื้ออื่นเดี๋ยวผมมาถ่าย EP 2 ให้เบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ